อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักอีกสุดยอดเกมดีไม่กินสเปคที่คนไทยหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ กับวิดีโอเกม HALF LIFE 2 ถ้าใครสนใจ HALF LIFE 2 เนี่ยสามารถไปอุดหนุนได้บน Steam นั่นเองนะครับ ได้รับการรีวิวแง่บวกเป็นอย่างมาก ตัวเกมเนี่ยถูกวางจำหน่ายในปี 2004 นะฮะเรียกได้ว่า 20 กว่าปีแล้วนะฮะเนี่ย โดยเกม HALF LIFE 2 เนี่ยนะครับจะเป็นเกมภาคต่อจาก HALF LIFE 1 แต่จุดเด่นที่ทำให้ HALF LIFE 2 เนี่ยมันคือตำนานเนื่องมาจาก กราฟิกที่สมจริงกับระบบการเล่นของมัน โดย HALF LIFE 2 เนี่ยนะครับใช้ Source Engine Source Engine เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่ามันคำนวณแสงเวลามากระทบวัตถุเนี่ยทำให้ได้ภาพที่มีความสมจริงนี่คือเกมจากปี 2004 เรียกได้ว่าผ่านมาแล้ว 20 ปีเนี่ยชาวฝรั่งหลายคนก็ยังยกย่องว่ามันคือเกมที่มีกราฟิกล้ำหน้ามาก่อนกาลมาก และพอผมกลับไปเล่นอีกครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าเห็นด้วย โดยในตัวเกมเนี่ยจุดเด่นที่ต่างจากเกมอื่นๆก็คือตัวเกม HALF LIFE เนี่ยนะครับเราจะสามารถเล่นกับวัตถุต่างๆ ได้ก็คือมันมีระบบฟิสิกส์ที่สมจริง แสงสีเสียงที่สมจริงมาก แต่เกมไม่กินสเปค เพราะว่าใช้ Source Engine Source Engine เนี่ยนะครับเป็น Engine เดียวกับที่เขาใช้พัฒนา Counter Strike Source นั่นเองนะครับ อย่างแรกในเรื่องของระบบการเล่นกับระบบการยิงปืน ต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้ผมชอบ HALF LIFE มากกว่าเกมอื่นๆก็คือระบบการยิงปืนที่ทำออกมาได้เรียบง่ายนะครับแต่มีความสมจริงอยู่ข้างใน โดยตัวเกมเนี่ยเราจะไม่ได้สู้กับเฉพาะทหารเท่านั้นนะครับแต่เราจะได้สู้กับเอเลี่ยนเนื่องจากว่าเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยมีเอเลี่ยนที่ชื่อว่า Combine เนี่ยมาบุกโลกนะครับแล้วก็มาสูบทรัพยากรจากโลกไปที่สำคัญเนี่ยมันก็คล้ายๆกับพล็อตหนังตะวันตกนะครับที่มีเอเลี่ยนเนี่ยมายึดมนุษย์และมนุษย์เนี่ยก็ต้องมีกลุ่มต่อต้านออกมาสู้ใช่ไหมครับเราในฐานะกอร์ดอนฟรีแมนเนี่ยหัวหน้านักฟิสิกส์จากสถาบันในภาคที่1นั้นเนี่ยนะครับที่ทดลองและมีการเปิดประตูจนเผ่า Combine เข้ามายึดโลกเนี่ยในครั้งนี้เนี่ยนะครับเราจะได้รับบทบาทนะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มต่อต้านนะครับที่จะช่วยปลดแอกโลกมนุษย์จากพวกเผ่าพันธุ์ Combine นั่นเองนะฮะเพราะว่า HALF LIFE เนี่ยเราจะได้สู้กับศัตรูที่หลากหลายไปตั้งแต่ทหาร Combine ที่ถือปืนไปจนถึงแมลงนะครับที่สำคัญเนี่ยเราจะได้เล่นแบบกึ่ง Open World ก็คือตัวเกมเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบเส้นตรงแบบ Call of Duty นะครับแต่ตัวเกมเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่เป็นแบบ mini Open World ก็คือไม่ได้กว้างจนถึงขั้น Far Cry แต่ก็ไม่ได้เส้นตรงเหมือน Call of Duty พูดแบบเข้าใจง่าย โดยตัวเกมเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้สำรวจสิ่งต่างๆ เราจะไปสำรวจเก็บทรัพยากร หรือจะไปบู๊กับศัตรูตรงๆก็ได้นะครับ จะเลือกสังเกตการศัตรูก่อนก็ได้ หรือว่าจะบู๊เลยก็ได้เสี่ยงตายหน่อยนะฮะ ที่สำคัญเนี่ยตัวเกมเนี่ยจะให้การเล่าเรื่องของเกม HALF LIFE เนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยมีcutscene ก็คือมันเหมือนเป็นเกมแบบเรียลไทม์เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในเกมจริงๆ ซึ่งเทคนิคการเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ยชาวฝรั่งหลายคนนี่ก็ถูกใจ ผมเองก็ถูกใจเหมือนกันนะฮะที่สำคัญเนี่ยคอมขออภัยครับ HALF LIFE 2 เนี่ยผมเล่นในสมัยที่คอมผมเนี่ยแรมแค่ 512 ก็สามารถเปิดกราฟิกแบบปานกลางได้นะครับ และพอกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งบนการ์ดจอ RTX เนี่ยก็ต้องบอกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว ที่สำคัญ HALF LIFE 2 เนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการทำสีหน้าของตัวละครนะครับเรียกได้ว่าในปี 2004 เนี่ย HALF LIFE 2 ได้รับการยกย่องว่าตัวละครเนี่ยมีการแสดงออกอารมณ์ความเป็นมนุษย์ค่อนข้างดีเห็นไหมครับว่ามีความผูกพันอย่างตอนนี้เนี่ยนางเอกที่ชื่ออเล็กซ์นะครับเห็นพ่อที่โดนจับไปนะฮะตัวเอกก็มี เขาเรียกว่า facial emotion ทำ animation มาค่อนข้างดีจะคือมันจะไม่ได้แข็งเหมือนหลาย ๆ เกมนะฮะ ก็ต้องบอกว่าอีกเกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ ใครที่กำลังหาเกมดีไม่กินสเปคเนี่ยต้องหามาเล่นเลยแล้วบอกตรงๆนะครับว่าถ้าใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ยอย่าพลาดเกมนี้เพราะเกม HALF LIFE 2 เนี่ยได้รับรางวัลไปมากถึง 32 รางวัล เป็น Game of the Year ปี 2004 และในแม้ในปี 2024 เนี่ยก็ยังมีการพูดถึงเกมนี้อยู่เสมอนั่นเองนะครับ